ป้านี่เราจะไปไหนกัน
ขณะนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวผาหน้ายักษ์ครับ
ที่
เกาะล้าน
เออสถานที่เป็นไง
สถานที่ก็จะเป็นผาสูงสูงๆเราจะเห็นวิว
อืม
360 องศาเลย
เออ
ด้านบน
โอเค
ซึ่งเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมา
แล้วป้ามาทำไม
เพราะว่ากูอยากมา
นี่คือป่าจริง ๆเลยนะ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมเหนื่อยยัง
ยัง
ย่อยหมดแล้วข้าวอ่ะ
ใช่หิวอีกแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวจะตัดลง
เดี๋ยวเราไปดู ตัดไปที่บรรยากาศเลยดีกว่าเนาะ
มองแล้ววิววิวอีกแล้วว่ะ
ป้าก็อยู่ห่างๆสิป้าที่นี่คือที่
ผาหน้ายักษ์ครับ ดูสิ
บรรยากาศคือดีมาก สวยเวอร์ ดูไกด์เรา
โอ้โหว่ะ